เภสัชกรหญิง ประวัติการสร้างบารมี เข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าสามหนึ่งค่ะ ช่วยงานชมรมพุทธแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยงานบุญธุดงคสถานล้านนา ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายเกือบทุกบุญ คุณพ่อหนู เสียชีวิต เมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าสี่ห้าอายุหกสิบห้าปี ด้วย โรคมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระดูกเป็นทีมงานของมะเร็งทั้งสิ้น
โอ้
คุณพ่อเป็นข้าราชการกรมพัฒนาที่ดินสมัยหนุ่มๆเรียนมหาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่สิบแปด เลยกินเหล้าฆ่าสัตว์ตามภาษาวัยคะนอง เพิ่งมาเลิกกินเหล้าตอนอายุประมาณห้าสิบกว่าๆที่เลิกนั่นนะเพราะว่า ความดันสูงเล่นงานจนหมอห้าม
อ๋อ ครับ
ถ้าหมอไม่ห้ามก็ จะเป็นลูกค้าต่อไป ตอนคุณพ่อใกล้จะเสียก็เคยพามาดูธรรมกายเจดีย์และถวายเทียนสมัยใหม่หลอดไฟฟ้ากับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็สอนการนั่งสมาธิให้ แม่ก็เปิดซีดีฝันในฝันให้พ่อฟัง แต่พ่อรำคาญ ก็เลยใช้อุบายเปิดเบาๆแบบแม่แอบฟัง พ่อก็เลยแอบฟังบ้าง
โอ้
ตอนแรกก็บอกว่าไม่จริงหรอกนรกสวรรค์ไม่มี พอฟังไปฟังไปก็บอกว่า หลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็พูดถูกเนาะ คำสอนก็ดีเนาะ แต่โม้มากไป แต่โม้มากไปหน่อยนะเอาเขาเขียนแบบนี้จริงๆแหม โม้หน่อยแต่ไม่มาก
ครับ
แหม ก็มาโรงเรียนอนุบาลนะ
ครับ
อย่าเป็นวิชาการแล้วก็เพ่นอ้าวกันหมดแหม
ใช่ครับ
ก็บอกแต่โม้มากไปหน่อยนะ เออโม้หน่อยจ้าไม่ได้มาก
ครับ
นี่เขาเขียนเออดีกันน่ารักดี
ครับ
แม่เขาก็พยายามทวนบุญ ทวนบุญที่พ่อทำ
อ๋อถูก
เป็นการ เก่งข้อสอบ
โอ้โห
ก่อนมาเจอของจริง
อ๋อ
คือคำถามที่ยมโลก
อ๋อ
โอ้สุดยอดของคุณแม่เลยเนี่ย
โอ้ ขนาดนั้น
ว่าพ่อทำบุญอะไรมาบ้าง
อ๋อ
เพื่อเจอ จะได้ตอบคำถามถูกโอ้โห โอ้น่ารักจังเลยเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด ยอดกัลยาณมิตรจริงๆนะ
ครับ
ก่อนมันจะเสีย พ่อได้มีโอกาสทำบุญกับพระ วงเล็บวัดป่าที่น้องชายเคยไปธุดงค์ตอนบวชที่มาเยี่ยมโดยบังเอิญ ก่อนพ่อจากไปหนูก็บอกให้พ่อไปเวียนประทักษิณที่ธรรมกายเจดีย์
อ๋อครับ
ไม่รู้เชื่อหรือเปล่า ตอนพ่ออยู่โรงพยาบาลพ่อก็บ่นว่า แม่น่ะหัวเราะเสียงดัง ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครหัวเราะเลย
อ๋อ
แต่ต่อมาแม่ก็มาหัวเราะดังๆจริงๆตอนในงานศพของพ่อค่ะ พอดีพี่น้องมากันเยอะก็เลยคุยกันสนุกจนลืมพ่อไปบ้างค่ะ เออ โอ้ก็ได้ก็ได้ บุญที่พ่อทำด้วยตัวเอง มีตักบาตรตามวันสำคัญสำคัญของพุทธศาสนาเป็นประจำ ถวายพระประธานที่วัดที่จังหวัดตาก ถวายโลงทองที่วัดศรีตลารามจังหวัดตาก เป็นประธานกฐินพระป่าที่จังหวัดตาก ปล่อยปลาบางครั้งแต่ตอนป่วยปล่อยปลาทุกวันพฤหัส ส่งสามเณรเรียนหนังสือ สร้างกุฏิเจ้าวาดวัดศรีตลารามจังหวัดตาก
ครับ
บวชลูกชาย สร้างพระธรรมกายประจำตัว บุญที่แม่และลูกๆทำให้โอ้เยอะแยะเลยมหาวิหารหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี กฐินพระราชสี่ห้ากฐินพระราชสี่หกในนามพ่อ
ครับ
สร้างพระธรรมกายถวายพระสังฆาธิการในนามพ่อ
ครับ
แม่นำเงินที่ได้จากงานศพพ่อถวายวัดท่านา
ครับ
วัดนำไปสร้างศาลาจารึกชื่อพ่อ
ครับ
สองหมื่นบาท คำถามที่อยากจะถามคุณครูไม่ใหญ่นะคะ พ่อมีโอกาสได้ตอบคำถามที่แม่เก็งข้อสอบก่อนเสีย หรือเปล่าคะ จริงๆนะไม่อยากให้เก็งข้อสอบหรอก อยากให้สอบถูกเลย
ครับ
พ่อตายแล้วไปไหนคะ บุญที่พวกหนูและแม่ทำให้พ่อได้ไหม จะทำบุญอะไรให้พ่ออีกดีคะพ่อจะได้ไปภพภูมิที่ดีกว่านี้
ครับ
พ่อได้มาเวียนประทักษิณที่ธรรมกายเจดีย์หรือเปล่าคะ วันบุญต้นเดือนที่พิธีปุพพเปตพรีพ่อมารับบุญที่วัดไหมคะ พ่อทำกรรมอะไรไว้ทำไมเป็นมะเร็งตั้งสามอย่างนะคะ
ครับ
มันมากเกินไปสำหรับคนคนหนึ่ง <laughs> พ่อสามารถรู้ล่วงหน้าได้แล้วครับว่าแม่หัวเราะเสียงดัง
อ๋อ
เออ เอามาฟังกันเลย แม่ วันนี้ครูไม่ใหญ่ รู้สึกม่วนจัง
ครับ
พ่อ ที่ได้ยินเสียง แม่หัวเราะดังๆนั่นน่ะ พ่อฝันไป เพราะ พ่อได้ลองทำสมาธิ
อ๋อ
ตามที่ลูกสาวได้บอกนั่นแหละ
ครับ
แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจว่าทำสมาธิ กลัวเสียเหลี่ยม
ว้าว
แต่ก็แอบแอบทำจนเคลิ้ม
อ๋อ
พอเคลิ้มเคลิ้มกึ่งสมาธิกึ่งเคลิ้มอ่ะ
ครับ
ก็เลยฝันไป เห็นภาพ แม่หัวเราะเสียงดังเป็นภาพในอนาคต
อ๋อ
มาปรากฏให้เห็นได้ในสมาธิอ่อนๆคือกึ่งกึ่งฝันกึ่งหลับในสมาธิแล้วไปเห็นล่วงหน้างั้น
อ๋อ ครับ
วิบากกรรมที่ทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้และมะเร็งกระดูก
ครับ
มันก็มีกรรม ปัจจุบันและในอดีตนะลูกนะ กรรมนะ ผิดศีลทุกข้อเลยในปัจจุบัน
โอ้
จึงไปดึงกรรมในอดีตมาเสริม ทุกข้อเลยลูกเอ้ย
โอ้
ตั้งแต่ไล่ไปฆ่าสัตว์เรื่อยไปเลยนะ
ครับ
ถึงสุรา ผิดศีลกาเมในปัจจุบันและอดีต
อ๋อ
คืออดีตชาติก็ผิด ก็เลยทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
แต่อดีตยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ที่เป็นมะเร็งในกระดูกก็เพราะผิดศีลข้อที่สอง
โอ้
ทั้งในปัจจุบันและอดีตชาติ
โอ้
ข้อที่สองเนี่ย
ครับ
ทำให้มะเร็งมะเร็งในกระดูก ในอดีตพ่อเคยเป็นข้าราชการระดับในอำเภอ จับโจรได้
ครับ
โจรที่มาปล้นสะดมแต่ได้ไม่กี่คน อยากจะจับให้ได้หมด
อ๋อ
ก็เลยเอาโจรนั้นมาทรมานหลายแบบ
อ๋อ
เพื่อให้โจรเนี่ยชี้รังโจร
ครับ
แต่โจรไม่บอก ก็เลยผ่าท้องโจรทั้งๆเป็นๆแล้วขอเกี่ยวลำไส้ออกมา
อ้าย อ้า
กองเอาไว้
อ้าย
โจรก็ดิ้นพลาดจนตายด้วยความทรมาน
โอ้
กรรมนั้นก็เลยมาทำให้เป็นมะเร็งลำไส้
โอ้ย
แล้วพอเป็นข้าราชการระดับในอำเภอเนี่ยเขาก็เลยเอาสาวๆมาให้เนี่ย
อ้า
มันก็วุ่นวาย
อ๋อ
ทั้งสาวๆทั้งที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของเนี่ย
ครับ
มันก็เลยผิดศีลกาเม
ครับ
เนี่ยกรรมตั้งหลายอย่างนะลูกนะ
โอ้
ทุกข้อเลยล่ะ ก็ ก่อนตายเนี่ย พ่อน่ะไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องนรกสวรรค์หรอก ไอ้ที่ไม่เชื่อน่ะมันมีเหตุผล เพราะพ่อไม่เคยเห็น
อ๋อ
แล้วก็เกรงคนอื่นเขาว่างมงาย
ครับ
กอบกับพ่อเนี่ยทำผิด ทำไม่ดีเอาไว้ตั้งหลายอย่างนะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ย
ครับ
กลัวจะไปตกนรก
อ๋อ
กึ่งสงสัย กึ่งกลัว กึ่งเชื่อว่ามีมันเสียวไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
เพราะตัวทำไม่ค่อยถูกต้องไม่ดี
ครับ
ต้องพูดตรงๆนะลูกนะเพราะว่าอันนี้มัน
ครับ
รายการ Case Study เนี่ย
ครับ
มันกลัว กลัวจะไปตกนรก ตอนหลัง ต่อมาฟัง อนุบาลฝันในฝันไปเรื่อยๆก็เริ่มเชื่อ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ปากแข็งนะลูกนะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าผู้ดีปากแข็ง
ครับ
แต่พอตอนป่วยก็พยายามทำตามคำแนะนำของลูกสาว
อ๋อ
เพราะว่ามันมีไม่มีทางเลือกอื่นแล้วต้องหาทางรอด
ครับ
มีเวลาช่วงสั้นแล้วตรงนั้น ก็เลยทำสมาธิ
อ๋อ
แล้วก็ทำที่ตามที่ลูกสาวบอกกันแหละ แล้วก็นึกถึงบุญตามที่ลูกสาวแนะนำ
ครับ
ทำไปอย่างนั้นเลย ทำสมาธิ
ครับ
เท่าที่จะทำได้เท่าที่จะนึกได้เท่านั้นเพราะว่า ภาพอื่นมันเริ่มแซงมาให้เห็นแล้วรีบทำสมาธิ
โอ้ โอ้
แล้วก็พยายามนึกถึงบุญตามที่ลูกสาวบอกว่าพ่อทำบุญนั่นทำบุญนี้ทำบุญนู้น
ครับ
บุญเลยให้ผลก่อน
อ้าว
แต่ถ้าประมาทพลาดพลั้งเมื่อไหร่แล้วก็ มีสิทธิ์ จุติจากตรงนั้น ไปเสวยผลบาปต่อนะลุงนะ
โอ้
ตรงนี้อันตรายทีเดียวแหละ ท่านตายแล้วก็ไปเกิดเป็น อากาศเทวดา กลางวิมานทันที
สาธุ
เพราะว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตไง
ครับ
ชิงช่วงไป
ครับ
บุญชิงช่วงไปก่อน
โอ้
เพราะลูกสาวนี่แหละ
ครับ
ได้แนะนำเป็นกัลยาณมิตรได้แหมถ้าใครมีลูกสาวอย่างนี้นะสุดยอดเลย
โอ้
มีวิมานเป็นทอง ใหญ่พอประมาณ แล้วก็เนื่องจากเป็นอากาศเทวดามันใกล้มนุษย์เพราะสูงจากพื้นมนุษย์ไปแค่หนึ่งโยชน์
ครับ ครับ
สิบหกกิโลเด้อ
ครับ
มองเห็นมนุษย์มองเห็นบุตรภรรยา มองเห็นครอบครัว เห็นเหตุการณ์ของตัวเองเขาก็กำลังทำอะไรกับตัวเลย
ครับ
แล้วก็ อีตอนใกล้จะละโลกนะ นึกถึงคำแนะนำลูกสาวแต่ก็ได้ยินแว่วๆนะ
ครับ
ก็ทำตามนะแวบเดียวกันนั่นเอง
อ๋อ
ทำตามแวบเดียว ที่ลูกสาวแนะนำว่าให้มาวนเวียน
ไป
รอบมหาธรรมกายเจดีย์นั่นนะไอ้แวบนั้นสำคัญ
ครับ
มันทำให้ไปเกิดเป็นอากาศเทวดาแล้วก็นึกถึงคำลูกสาวตรงนี้ได้
อ๋อ ครับ
เลยแวบมาเดินรอบมหาธรรมกายเจดีย์
โอ้สาธุ
ไม่ได้มีราชรถหรอกเดิน
โอ้ <laughs>
เดินในระดับที่สูงจากพื้นดินนะ
โอ้
รอบมหาธรรมกายเจดีย์แต่ก็แต่เดินเร็วนะ
ครับ
เดินจากวิมานมามหาธรรมกายเจดีย์สามทีแค่นั้นเองสามเก้านั้นแป๊บแป๊บแป๊บถึงเลย
โอ้ ว้า
ดีไหม
ดี
อ่าแล้วก็มาเดินวนสามรอบแป๊บแป๊บแป๊บสามรอบแล้ว
โอ้
กลับวิมาน
โอ้
แล้วก็รับบุญที่บุตรภรรยาอุทิศให้
ครับ
นี่ถ้าหากว่าไม่สงสัยเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์นี่นะ
ครับ
ใจจะใสกว่านี้เนี่ย
อ๋อ
ในใจก็ มันติดที่สงสัยเลยไม่ค่อยจะใส
ครับ
มากคือพอประมาณเท่านั้นแหละ
อ๋อ
เลยได้แค่ไปเกิดเป็นอากาศเทวดาชั่วคราวนะลูกนะ
ครับ
ชั่วคราวนะ
ครับ
อากาศเทวดา ตอนนี้ลูกสาวทำบุญอะไรก็ได้หมดเช่นบุญปุพพเปตพลีก็ได้รับ แล้วก็มองเห็นลูกสาวตลอดนะมองมา
ครับ
จากวิมาน
อ๋อ
เพราะมันใกล้ๆกันนะ
ครับ
เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกสาวจะต้องทำบุญให้มากๆทุกบุญทั้งทานทั้งศีลภาวนา ปฏิบัติจนเข้าถึงธรรมกายและอุทิศไปให้
ครับ
แล้วก็มาศึกษาวิชาธรรมกาย
อ๋อ
ไปสอนไปแนะนำให้ท่าน
ครับ
ทำสมาธิภาวนา ถ้าเข้าถึงธรรมกายเนี่ยจะได้แวบ ไปสู่ที่ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆส่วนบาปก็ตามยังไม่ทันก็ถอยๆหลังกันไป
ครับ ครับ
นี่ก็
อ๋อ
เป็นเรื่อง case study สำหรับวันนี้ แต่ครูไม่อยากขอยืนยันนะโม้นิดหน่อย
ครับ
ไม่โม้มากแหม
ครับ
<laughs>